หนึ่งสองสามอ่ะ
เออถ่ายแล้วครับ
อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการอะไรปอนบอกไปเลย
รายการโคออฟแบบพิเศษในวันเกิดผมนะฮะอ่า
นะครับผมวันเกิดปอนสุขสันต์วันเกิดแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะฮะ
เย้แก่น้อยพี่โอ๊ตอะนี่
เออ เออเออเศร้าใจ
<laughs>
อ่ะไม่เป็นไรเว้ยเขาเรียกแก่ประสบการณ์
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เออเป็นผู้ร่วมรายการหนึ่งคนคุณโอมนะฮะ
นี่ไงผู้
วันนี้เขาเล่นอยู่ในเกม No More Room in Hell นะครับผมแล้วก็นี่ฝรั่งมาเล่นด้วยหนึ่งคนนะฮะ
นี่คือ ผู้อำนวยผู้อำนวยเกียน
ผู้อำนวยเกียนโอมนะฮะ
นะครับ
ผู้อำนวยเกียน
เป็นผู้สนับสนุนเกียนในครั้งนี้
<laughs>
เอาละเราก็
ครับ
ลุยเย้
เย้ฝาก
ตีหัวพี่โอ๊ตครับ
โอ้
ด้วยฝากด้วย
โหซอมโอ้ฝรั่งบูฝรั่งบู
ปล่อยหลังบูครับปล่อยหลังตายก่อนแล้วก่อนหลัง
ปล่อยหลังตายไปเลยใช่ไหม
ปล่อยหลัง เออ นี่ผมไม่มีอาวุธประชิดเนี่ยมีแต่
เฮ้ย player money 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 อ่ะ
ไฟฉาย มานี่มานี่มานี่มันจอยมามันก็ยังเล่นไม่ได้เพราะว่าประตูเปิดแล้ว
อ๋อเยี่ยม
เฮ้ยอะไรนั่นอะ
พี่โอ๊ต
โอ้โหเป็นล้าน
What the
พี่โอ๊ต
อะไร
เกมนี้เขาให้ฆ่าผีใช่ไหมทำไมผมไม่ตีคนแทนนะ
ไปฉายขอไปฉาย ขอไปฉาย
แล้วก็จะไปตีคนทำไมล่ะไอ้บ้า ช่วยตีผีหน่อยเดี๋ยวอย่าเดินหนีไปตรงนู้น
อ่ากลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วแม่งน่ากลัว
ว้ามันเยอะนี่ส่องไฟให้อยู่คนเดียวเนี่ยที่เหลือเอาหลังโดนกัดเอาหลังกัด
เอาเฮ้ยฝรั่งฝรั่งฝรั่งเปรี้ยวฝรั่งเปรี้ยว
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ฝรั่งต้องฝรั่งต้องอะไรพี่โอ๊ต
ฮะ อะไรอะไรเดี๋ยว
ฝรั่งต้องอะไรไม่ใช่ฝรั่งเปรี้ยวดิ
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอท่อเดี๋ยวก่อนหรอก
ฝรั่งมันไม่เปรี้ยว
ฝรั่งไม่เปรี้ยวฝรั่งที่ไหนเปรี้ยววะ
เออ
เปรี้ยวฝรั่งอะเปรี้ยวถูกแล้วฝรั่งอะเปรี้ยว
เออฝรั่งว่านพี่ปอนเปรี้ยว
เอาเหรอวะกำ
เออ
Чё стоим-то, я вообще не понял.
เฮ้ยเออ
Пойдем дальше.
เออ
แม่งพูดอะไรวะ
เออพูด เออ
แม่งพูดชิบะชิบะชอง
ลองลองลองดู Can you speak English ว่าไปนั่น
แล้วแม่งแม่งก็แล้วมันก็บอกว่าผมพูดอังกฤษอยู่
หวดแม่ง หวดแม่ง อ๋อผมพูดรัสเซีย
Пошли дальше.
มึงพูดอะไรของมึงดิ
เงียบ
ผมพูดที่อะไรวะเนี่ย
อ่า
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่ดีนะถ้าเป็นซอมบี้เนี่ย
Be careful
ติดเชื้อซอมบี้มันไม่ดีนะ
เออเร็วเร็วเร็วรีบตีให้หมดเร็วเร็ว
เจ็บเจ็บ
Go, go, go.
อู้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  อือ
เออ
ไม่มีอาวุธประชิดเลยว่ะ
ผมมีไฟฉายนี่ไง
เมื่อกี้พี่โอ๊ตข้างหลัง
ฉาย นี่นะไฟฉาย
ไงพี่โอ๊ตมีขวาน
พี่โอ๊ตโดนพี่โอ๊ตเปรี้ยวครับพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตข้างหลังมีขวาน
เด็กผีเด็ก
เปรี้ยวแล้ว
พี่โอ๊ต
ผีเด็กผี
ช่วยด้วยช่วยด้วยเดินไม่ได้โว้ย่
เด็กผี ปอนลาก่อนอาอู้เลือดแดงเลือดแดง
อู้อู้อย่าบังอย่าบังโอ้แม่งพูดอะไร
เด็กผี เด็กผีเออเฮ้ยปล่อยเลย
เอออุ้ยโอ้แม่งยิงเด็กผีหัวแตกเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับแล้วชิบหายติดเชื้อ
ตายห่าแล้วปอนลาก่อนโชคดีนะ bye bye
ไหนๆก็ไหนๆขอใช้ปืน แบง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 
เฮ้ยปอนหนีขึ้นมาก่อนเผื่อในร้านมียาแก้พิษ
ผมยังเล่นเน็ตได้อยู่เลย
Light, please.
มาแล้วมาแล้วเร็วเข้าขอยาหน่อย
แต่
ยาอะไรก็ได้
แป๊บเดียว แป๊บหนึ่งแม่เรียก
จะได้ วิ่งยาวไปแป๊บ
ไหนเนี่ยโอม
ยา มียาไหม
เออ
ขอยาหน่อย
เออเออ
โอ้ยเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยอ้วตาย
ไม่ อย่างนี้ก็มาแดกพี่สิ ไม่ไม่ไม่อีพีเด็กอีพีเด็กอีพีเด็กมาแล้วพีเด็กพีเด็ก
นะครับลุกแล้ว ครับวิ่งไปแล้วปุ๊บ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 
ไม่ ผีไล่ตาม
ไม่เอายาขอยาขอยา
ไม่ไม่ไม่
นั่นใครอยู่
ยาไม่กู
ผีเด็ก
เอาวิ่งไปไหนแล้ววะ
เอื้อ
เอา ไปไหนอะปอนตายยังปอน
ตายแล้วครับผีก็กำลังวิ่ง
ตายแล้วเหรอ
เอามันอยู่ก็ติดเชื้อ
นี่พี่พี่วิ่งมาร้านปืนแล้วเนี่ย
พี่ตัวผมกำลังวิ่งตามพี่โอ๊ตไปร้านปืนเหมือนกัน
จะได้
ครับโอ้โหโปร ฝรั่งแล้วนี่ฝรั่งครับฝรั่งเปรี้ยวตายฝรั่งเปรี้ยวกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว
One magazine remaining.
No no เดี๋ยวเจอไทยเปรี้ยวบ้าง
เจอไทย
ไทยไฟไทยไฟไทยไฟ
มาเยอะเลยโอ้โดนลุม
ครับฝรั่งเปรี้ยว
เออ
โอ๊ตอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ร้านปืนแกตายแล้วแกก็เคยชมวิวรอบๆจะ
ชมวิว
ตัดแม่ง
แล้วร้านปืนมันอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว ทำไมเลือดเยอะจัง
มาแล้ว
เฮ้ยเด็กผี
มีผู้หญิงหนึ่งตัว
โอ้เด็กวิ่งเด็ก
ตายสัตว์เด็กผี
อะไรเนี่ยอยาก stream โอ้ แม่งถามว่าโหนด No More Room in Hell จากไหน
จากจากคอมพิวเตอร์อ๋อไป
จากเกิลหาดิ
บอกเขาเราโหลดมาจากคอมพิวเตอร์ อ้า สัตว์ยิงวืด อ้าวืดสองนัด
ยิงไม่โดนอีกแล้ว
วืดสองนัด
กด spacebar ครับเพื่อไปดูมุมกล้องแบบนี้ นี
เออ่เย็นเบ็ดโดนแล้วโดนแล้ว
หัวระเบิดปู
โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้โห
ไอ้กระสุนหมด
กระสุนหมดเลือดเหลือโอ้เลือดเหลือหกเก้าครับเลือดเหลือหกเก้า
เย็นเลขสวย ตับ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  เอา สัตว์เอากระสุน กระสุนมาดิกระสุน oh no no ซอมบี้ กูจะลากปืนไปทำไมเนี่ย
เออลากปืนมาด้วย แม่งพูดอะไรไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
ใครฝรั่งเหรอ
เออ ฝรั่งเปรี้ยวอ่ะ พี่โอ๊ตทำอะไรเนี่ยตายไปซะ
อ้าอ้าอ้าปืน reload reload reload
เอสนี่ครับเขาเรียกว่าคนสู้ชีวิต
ไปแล้ว แม่ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง โอ้ย
เสียงเหมือนมีตัววิ่งว้าตัววิ่งตัววิ่ง
ตัววิ่งหนี
โอ้ตามตัว
ผีเด็กโอ้ผีเด็ก
ตามตัวอ้าไม่อ้าอ้าอ้า อ้า
ไอ้โคตรเถื่อน
ว่าแล้วได้ยินเสียงตัววิ่งด้วยไหม อ้าวละลายตายเลยจะเหลือ
เอาพี่โอ๊ตตายแล้วเหรอ